ข้อ 12 ครับ F1 และ F2 เป็นขนาดของแรง 2 แรงที่กระทำต่อกล่องมวล 10 กิโลกรัมทำให้กล่องเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร่ง A บนพื้นราบที่ไม่มีแรงเสียดทาน โดยที่ขนาดและทิศทางของ F1 F2 และ A กำกับดังรูป จงหาว่ารูปใดถูกต้อง เอาละครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ เราต้องเข้าใจเกี่ยวกับกฎการเคลื่อนที่ข้อ2นิวตันก็คือที่บอกว่าซิกมา F นะครับ เท่ากับ ma เดี๋ยวนะหมายความว่านะครับ เราต้องดูให้ออกว่าแรงลัพธ์คืออะไร แรงลัพธ์มีขนาดเท่าไหร่นะครับ สังเกตว่านะครับ แรงลัพธ์นะครับ ก็จะมีทิศไปตามทิศของแรงที่มีค่ามากโอเคนะครับ แล้วแรงลัพธ์มีทิศไหน ความเร่งก็มีทิศนั้นด้วยอ่ะดูข้อ 1 แล้วกันนะครับ ตัวเลือกที่ 1 มีแรงที่ผลักไปทางด้านขวานะครับ 20 นิวตัน แล้วก็มีแรง F2 ครับผลักไปทางด้านซ้าย 40 นิวตัน นั่นหมายความว่าแรงลัพธ์ของเราเนี่ยครับจะมีทิศไปทางด้านซ้ายมือ แต่โจทย์เนี่ยบอกว่าความเร่งไปทางขวามือแสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่ละโอเคนะครับ ต่อไปข้อ 2 มีแรงไปทางด้านซ้ายครับ 20 นิวตัน แรงทางด้านขวา 40 นิวตัน แสดงว่าแรงลัพธ์นั้นต้องมีทิศไปทางด้านซ้ายมือ และความเร่งก็ไปทางด้านซ้ายอ่ะ อันนี้หมายถึงว่านี้เรามองรูปก่อนนะมันข้อ 2 ก็ถูก ต่อไปข้อ 3 ผลักไปขวา 10 นิวตัน ผลักมาซ้าย 20 แสดงว่าแรงลัพธ์มีทิศไปทางซ้ายใช่ไหม แต่ก็บอกว่าความเร่งไปทางขวา แสดงว่าข้อ 3 ก็ผิดอีก ต่อไปข้อ 4 ครับ มีแรงผลักไปขวา 10 นิวตัน มีแรงผลักไปทางด้านซ้ายมือ 20 นิวตัน แสดงว่าความเร่งโทษครับ แสดงว่าแรงลัพธ์เนี่ยก็ไปทางด้านซ้ายมือ ทำให้ความเร่งไปทางซ้ายมือด้วยอ่ะไอ้สองข้อนี้การวาดรูปนั้นถูกต้องละ ที่เหลือเป็นการคำนวณ เราก็จะคำนวณจากสูตรนี้นั่นเองครับซิกมา F นะครับ เท่ากับ ma ถูกไหมซิกมา F ก็เอาตัวมากตั้งครับ ตัวมากคือ 40 ใช่ไหม40 ลบ 20 เท่ากับมวล มวลนี้คือ 10 นะครับ แล้ว A 40 ลบ 20 ก็ได้ 20 ถูกไหมครับ แล้วตัวนี้ก็ได้ 10A นั่นหมายความว่า A ของเราเป็น 2 เมตรต่อวินาที ยกกำลังสองนะครับ ทิศไปทางด้านซ้ายมือนั่นเองเห็นนะครับเพราะตอบตัวเลือกที่ 2 ได้เลย ทีนี้ถ้าบางคนบอกว่าแล้วมาดูข้อ 4 ล่ะ จะคิดยังไง ก็หาแรงลัพธ์ครับ เอาแรงตัวมาตั้ง ก็เป็น 20 ลบ 10 เท่ากับมวลคือ 10 แล้ว A ถูกไหม ฝั่งนี้ได้ 10 ฝั่งนี้ก็ 10 คูณ A หมายความว่า A ของเราก็คือ 1 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเองโอเคนะครับ เพราะในรูป 4 นั้นตอบ 3 เมตรต่อวินาทีกำลังสองซึ่งผิดนะครับ เพราะข้อนี้ผิดในเรื่องของการคำนวณตัวเลข สรุปว่าข้อที่ 12 ตอบข้อ 2 ครับนั่นเอง